สวัสดีค่ะปูเป้ KRK Property นะคะ วันนี้เป็นวันที่สี่แล้วนะคะ นี่จะให้มาดูอัปเดตห้องนะคะ สวยงามมาก เลยนี่ค่ะ อันนี้เราจะทาเป็นสีควันบุหรี่นะคะนี่ทาเสร็จแล้ว ทาเสร็จแล้วนะคะเนี่ยทารอบที่สองสีจริงนะคะเนี่ยค่ะ ประตูนี่ค่ะ ทาสีน้ำมันหนึ่งรอบแล้วนะคะ <laughs> ขอบคุณค่ะ ทาสีน้ำมันหนึ่งรอบแล้ว แล้วก็อันนี้ข้างหน้าห้อง หน้าห้องทาสีรองพื้นไปเรียบร้อย อันนี้ทาสีจริงนะคะหนึ่งรอบรอบที่หนึ่งนะคะ นี่ค่ะ ทาสีจริงรอบที่หนึ่งไปแล้วนะคะ นี่เลย นี่ค่ะ เรากำลังทาอยู่ อันนี้สีน้ำมันใช่ไหมคะ
ยังยังทำไม่เสร็จ
อันนี้สีอะไรนะ
ไม่อีกรอบนึงไม่รู้จะกบลงป่ะ
อ๋อเป็นอันนี้เป็นสีน้ำมันใช่ไหม
ใช่นี่เป็นสีน้ำมันไง
อ๋อ อ๋อ
ของเก่ามันเป็นสีเขียวไง
เอออ๋อ ใช่ใช่ใช่ไม่เป็นไร
แต่นี่มันจะกบยากหน่อย
ค่อยๆกบ
เลยเป็นสีขาวเลย
แต่ถ้าสีน้ำมันพี่พี่ใช้ สีอะไรหยดไหมหรือว่าเอาสีขาวเลยก็ได้
หรือเป็นสีแบบไหนอ่ะ
ไม่ก็ถ้าสีขาวก็ก็ได้ถ้าถ้าจะเอา มันถ้ามันขึ้นอ่ะ
อีกรอบนึงไม่รู้กบลงมาสองรอบแล้วนะ
อ๋ออันนี้สองรอบแล้วค่ะ
อืม อืมสองรอบแล้ว
<laughs> ขาว เอาว่าก่อนก่อนหน้านี้ห้องประตูเป็นสีน้ำตาลเลยนะ เอาสีขาวให้เขาทาเขาทาได้อยู่แต่ไม่รู้ทากี่รอบ <laughs> ใช่ใช่ นี่ค่ะ อันนี้ก็สวยอยู่เนี่ยค่ะ อันนี้คือทาไม่ใช่รอบแรกนะถ้าทารอบที่สองเพราะว่าสีเดิมเนี่ยค่ะมันเป็นสีเขียวแบบนี้นะคะ แล้วนี้เราทา อันนี้รอบที่สองแล้วนะคะ เนี่ย เดี๋ยวมาดู เฮ้ยอันนี้จะเป็นห้อง ห้องครัวนะคะ ห้องครัวก็สวยมากเลย นี่ค่ะ ห้องครัว เอ้ยอันนี้เขาทาไปแล้ว ตรงนี้ค่ะเขาทาไปแล้วนะคะ ข้างล่างข้างล่างนี่ทาสีขาวด้วยนะคะ ที่อลูมิเนียมด้วยค่ะ อลูมิเนียมก็ทาด้วยค่ะ
เอาออกไหม เอาออกป่ะ
เอาออกดีไหม
ตู้มันเป็นไรป่ะ
อัน
ประตูมันผุป่ะ
ไม่แน่ใจ
ถ้าออกประตูผุก็ต้องเปลี่ยนประตูใหม่เลยนะเนี่ย
นะก็เอาไว้งั้นก็ได้ เพราะทาสี อันนี้ก็เดี๋ยวเดี๋ยวทาเป็นสีนี้เพราะว่าน่าจะกันน้ำ
อืมใช่
น้ำเข้าด้วยเนาะ
ใช่มันกันน้ำ
กันน้ำเข้าด้วยเพราะว่าเผื่อข้างล่างเราจะซักอะไร
มันโดนน้ำมันจะผุไงเป็นไม้
เดี๋ยวมันจะพอง นะคะเพราะว่าข้างล่างข้างล่างนี้เขาใช้อลูมิเนียมใส่ เดี๋ยวก็ ยิงกันด้วยมันใส่สักก่อน เดี๋ยวเทสค่ะ
เดี๋ยว
อันนี้จะเป็นห้องน้ำห้องน้ำทาเสร็จแล้วนี่ค่ะ อันนี้วันที่สี่นะคะ <laughs> right now just four days four days Four days from now we finish pre-paint and two two layer for painting color white color and then pink color in the toilet. อันนี้เสร็จไปทาสีไปสองรอบแล้วนะคะ อันนี้ค่ะ จะให้ดู อันนี้ที่ทาสีไปแล้วสองรอบ เดี๋ยวเราเปลี่ยนเป็นดาวไลท์นะคะ เป็นเป็นเจาะเจาะแล้วก็ใส่เป็นช่องดาวไลท์นะคะ อันนี้จะเป็นในห้องน้ำค่ะ ในห้องน้ำแบบนี้นะคะ ห้องน้ำแบบนี้ นี่ค่ะ แล้วก็ อันนี้ห้อง ห้องครัวห้องครัวนะคะ ห้องครัวก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ขนาดห้องโดยรวมทั้งหมดนะคะ ก็ขนาด ยี่สิบห้า ตารางเมตรนะคะ ขนาด ยี่สิบห้า ตารางแบบนี้เลยนะคะ มีแอร์ มีเฟอร์นิเจอร์ค่ะ แล้วก็ลูกค้าสามารถหิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลยนะคะ สนใจซื้อหรือเช่าก็ติดต่อมาได้นะคะ เพราะว่าเราเป็นเจ้าของห้องนะคะ แล้วก็ถ้าสนใจซื้อเงินสดก็ติดต่อมาได้นะคะ หรือว่าจะสนใจกู้ก็เดี๋ยวก็ยื่นเอกสารกู้ให้นะคะ ใช้บัตรประชาชนทะเบียนบ้าน statement ย้อนหลัง หก เดือน แล้วก็สลิปเงินเดือนย้อนหลัง หก เดือนนะคะ อันนี้จะเป็นในห้องค่ะ ขนาดห้อง ยี่สิบห้า ตารางเลยนะคะ แล้วก็อันนี้เราจะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้ายาวๆอะค่ะ ก็ตรงครึ่งเราสามารถแบ่งครึ่งเป็นห้องนอนแล้วครึ่งนึงเป็นห้องนั่งเล่นได้นะคะเนี่ยค่ะ แล้วก็จะมีประตูหน้าต่างตรงนี้ค่ะ ประตูหน้าต่าง อันนี้สามารถหันหัวนอนไปทางนี้ก็ได้นะคะทางหน้าต่างก็ได้หรือว่าหันหัวนอนไปฝั่งนี้ก็ได้นะคะ นี่ค่ะ อันนี้เราทาสีจริงไปแล้วนะสองรอบสวยมากนะคะ อันนี้เป็นสีสีควันบุหรี่นะคะ สวยมากเลย ใกล้เสร็จแล้วนะคะ ใกล้เสร็จแล้ว นี่ค่ะ อันนี้วันที่สี่เองนะคะ วันที่สี่เอง นี่ค่ะ อันนี้ลมพัดเย็นมากเลย เพราะว่าเราอยู่ตรงนี้นะ อยู่ตรงนี้บอกแล้วนะคะ วิวดีมาก วิวข้างล่างเนี่ยค่ะ วิวพื้นที่สีเขียว แล้วก็จะได้ยินเสียงนกเสียงกา เพราะว่ามันธรรมชาติเลยนะ บางครั้งได้ได้ยินเสียงไก่ด้วยนะคะ เพราะว่าข้างล่างเขาเป็นบ้านคนนะคะ ก็จะมีเลี้ยงไก่เลี้ยงนกนะ นกนี่น่าจะไม่เลี้ยงเพราะว่าเลี้ยง เพราะว่าเป็นธรรมชาตินะคะ อันนี้ค่ะ ประตูหน้าต่างตรงนี้นะคะ แล้วข้างหลังบ้านก็จะมีประตู ประตูที่ไปทะลุไปห้องครัว แล้วก็ แล้วก็ห้องน้ำจะอยู่ฝั่งนี้ ห้องครัวจะอยู่ตรงนี้ค่ะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมี มีอะไรคะ ตรงนี้ก็จะมีประตูมาอีกช่องนึงนะคะ เนี่ยค่ะ ลมพัดเย็นเลย นี่นะคะ นี่เห็นไหม เห็นผมปิวไหมผมปิว <laughs> ลมพัดนะคะ เพราะว่าเป็น เป็นช่องทางลมแล้วก็เย็นด้วยนะคะ อันนี้เป็นเป็นห้องอยู่ ห้องเนี่ยอยู่ชั้นห้านะคะ ชั้นห้าห้องมุมแล้วก็ลมเข้าเต็มๆแบบนี้เลยนะคะ เพราะว่ามันเป็นเป็นเป็นห้องมุมด้วยค่ะ แล้วก็จะเป็นทิศที่ลมเข้าด้วยนะคะ ถ้าสนใจห้องนี้นะคะ ไม่มีอีกแล้วนะ ถ้าใครมาช้าก็จะถามว่ามีห้องนี้อีกไหมก็คือไม่มีนะ ใครมาก่อนได้ก่อนนะคะ สนใจโทรเบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า แปด เก้า เจ็ด แปด หนึ่ง ศูนย์ นะคะ ห้องก็จะเดี๋ยวเราเรา renovate เสร็จแล้ว แล้วก็เอาเฟอร์นิเจอร์ลงแล้วก็ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยเพราะว่าแอร์เราก็ติดตั้งให้เรียบร้อยนะคะ โอเค อันนี้ห่างจาก บี ที เอส บางจากเพียง สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีเท่านั้นนะคะ หรือว่าขับมอเตอร์ไซค์ก็แป๊บเดียวค่ะ เพราะว่ามันเป็นทำเลที่ดีมากนะคะ แล้วก็ใกล้ศรีนครินทร์ใกล้ซีคอนห้างด้วยนะคะ ก็อยู่ระหว่างนะ แล้วก็ใกล้ บี ที เอส บางจากด้วยนะคะ บี ที เอส อะค่ะ แล้วก็ตึกนี้ดีนะคะ เพราะว่า อ่า location มันใกล้สิ่งอำนวยความสะดวกรอบๆเลย แล้วก็อยู่ อยู่ละแวกที่ ที่เป็นเป็นทำเลที่ดีค่ะ แล้วก็มีรถประจำทางวิ่งตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ก็ถ้าวันไหนที่เราไม่ได้ใช้รถส่วนตัวก็มีรถประจำทางมีตลอดเวลานะคะ คือไม่ต้องรอนานเหมือนรถเมล์ที่รถเมล์นี่ค่ะปกติมันจะรอนาน สิบห้า นาที ยี่สิบ นาที หรือว่าหนึ่งชั่วโมงนะคะ อันนี้คือ เป็นปกติของรถเมล์ใช่ไหม แต่อันนี้ค่ะรถประจำทางนี่จะมีตลอดเวลานะคะ ก็มีตลอดทุกนาทีค่ะ ก็จะมีวิ่งตลอดเพราะว่ามีถึง สองร้อย ถึง สามร้อย กว่าคันนะคะ ที่เป็นรถซูบารุวิ่ง ไอ้รถประจำทางนะคะ อันนี้ก็เนี่ยค่ะ เดี๋ยวให้ดูอีกรอบนึงนะคะ อันนี้จะเป็น นี่เขาทาข้างหน้าห้องนะคะ ทาหน้าห้อง แล้วก็ประตูเมื่อวานจะเห็นไหมเมื่อวานเป็นสีเขียวนะคะ วันนี้เราจะทาเป็นสีขาวแล้วเห็นไหม บอกอันก่อนหน้านี้ก็จะเป็นสีเขียวข้างบนนะคะ เดี๋ยวเราจะทาเปลี่ยนเปลี่ยนสีเขียวนั้นเป็นสีขาวนะคะ เพราะสีเขียวเราไม่ชอบแล้วนะคะ สีเขียวไม่ชอบแล้ว นะคะ เดี๋ยวออกมาข้างนอกก่อนนี่ค่ะ ข้างนอกเนี่ยค่ะเขากำลังจะทาประตูข้างหน้านะคะ นี่เลย นี่สวยมาก อันนี้เขากำลังทา อันนี้สีรอบที่หนึ่ง อันนี้คือทารอบที่หนึ่งนะคะ สวัสดีค่ะ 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 นี่ค่ะ นี่คือทาไปรอบแรกนะคะ สวยแบบนี้เลยนะคะ นี่ นะคะ มีแมวมาช่วยด้วยนะ อันนี้แมวเจ้าของนะคะ แมว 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 อันนี้แมวเจ้าของ เนี่ยค่ะ เจ้าของแมวคือคนนี้นะคะ เขามาช่วยงานนะคะ แล้วก็เดี๋ยว เดี๋ยวเราไปดูข้างในห้องอีกทีนะคะ เนี่ยค่ะ
ให้ลูก
เหล็กดัดก็ทาเป็นเรียบร้อยแล้วค่ะเหล็กดัดก็ทาไปแล้วเหล็กดัด จะทาจากสีเขียวเป็นสีขาวค่ะนี่ค่ะเมื่อวานทา สีเขียวเป็นสีขาวนะคะ นี่ ในห้องทาเสร็จหมดเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ไม่กี่วันก็พร้อมอยู่นะคะถ้าใครสนใจห้องนี้นะคะโทรเบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า แปด เก้า เจ็ด แปด หนึ่ง ศูนย์ นะคะถ้ากู้ไม่ผ่านก็ยินดีผ่อนกับเจ้าของได้หรือว่าลูกค้ามีเงินสดก็จ่ายไปเลยเลยจ่ายไปรัวๆได้เลยนะคะเพราะว่านะคะราคานะคะ ราคาบอกไปแล้วนะคะ ราคาน้อยกว่าคอนโดแถวนี้นะคอนโดแถวนี้ก็หนึ่งล้านขึ้นไป สองสาม ล้านนะคะแต่อันนี้เราขายหลักแสนนะคะฉะนั้นค่ะเราจะช้าไม่ได้อีกแล้วนะคะช้าไม่ได้อีกแล้วนะคะเดี๋ยวมีคนอื่นเอาไปนะ <laughs> บอกแล้วห้องนี้สามารถที่กระเป๋าเขาอยู่ได้เลยคืออะไรนะคะ ในห้องนะคะเดี๋ยวมีเฟอร์นิเจอร์ลงให้แล้วก็มีแอร์ติดให้เรียบร้อยแล้วเมษาก็ร้อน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 ฉะนั้นเราต้องการแอร์ที่เป็นแอร์ประหยัดไฟนะคะแล้วก็นะคะเป็น rate การไฟฟ้าที่ลูกค้าสามารถจ่ายค่าไฟฟ้าตามการไฟฟ้าที่ไม่ได้ชาร์จเหมือนที่อื่นนะคะเพราะว่าการไฟฟ้าก็เป็น rate ยุติธรรมนะคะแล้วก็ไม่แพงด้วยนะคะลูกค้าสามารถเปิดแอร์ได้เย็นฉ่ำตามสบายเมษานี้ร้อนมากฉะนั้นห้องใหม่เฟอร์ แล้วก็แอร์นะคะ พร้อมสำหรับคนที่พร้อมแล้วก็เห็นคลิปวิดีโอนี้นะคะถ้าช้าแล้วก็ไม่ได้ห้องนี้อีกแล้วนะแล้วห้องนี้ตำแหน่งดีมากลมก็เข้าด้วยนะคะลมเย็นด้วยค่ะแล้วก็ห้องโปร่งโล่งเป็นห้องหัวมุมห้องมีตึกมีทั้งหมดหกชั้นอันนี้อยู่ชั้นห้า แล้วก็เป็นส่วนตัวด้วยนะคะทั้งตึกเนี่ยค่ะมีไม่กี่ห้องเองนะคะ ฉะนั้น เราจะช้าไม่ได้อีกแล้วนะคะเนี่ยค่ะอันนี้จะเป็นวิวข้างล่างข้างล่างนะคะที่เป็นระเบียงนะคะ ระเบียงจะเป็นแบบนี้เลยนะคะเนี่ยค่ะอันนี้จะเป็นวิวข้างนอกตึกนะคะ ตึกที่ทาสีแล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะคะแต่ที่ยังไม่ได้ทาก็จะเป็นสภาพเดิมข้างบนนะคะอันนี้จะเป็นตึกที่ที่เรามีอยู่นะคะ นี่ค่ะ ห้องที่ปล่อยขายก็จะมีห้องนี้แล้วห้องที่เพิ่งทำเสร็จนะคะแต่ห้องอื่นๆก็มีคนเช่าเต็มไปหมดแล้วนะคะถ้าผู้ใดสนใจซื้อพร้อมผู้เช่าก็ติดต่อมานะคะหรือว่าสนใจ ซื้ออยู่เองก็ติดต่อมาเพราะมีแค่สองห้องสุดท้ายที่เหลือก็คนเช่าเต็มแน่นๆแน่นหมดเลยแน่นหมดเลยบอกเลยเพราะว่าเป็นห้องแอร์ห้องเฟอร์แล้วก็อะไรสัญญาเช่าอยู่ไปหนึ่งปียาวๆนะคะฉะนั้นค่ะใครที่สนใจลงทุนแล้วก็นะคะ ไม่อยากแบบไปขวนขวายหาคนเช่าต้องนู่นนั่น manage ใช่ไหมไม่ต้องแล้วค่ะลูกค้าสามารถซื้อพร้อมคนเช่าคือยังไงนะคะเดี๋ยวเราเอาคนเช่าให้ลูกค้าเลยนะคะพร้อมสัญญาเช่าพร้อมเงินประกันของลูกค้านะคะ ก็ง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ โอเคถ้าใครสนใจซื้อลงทุนก็ติดต่อมาสนใจซื้ออยู่เองก็ติดต่อมานะคะเนี่ยค่ะเดี๋ยวให้ดูในห้องอีกทีนะคะ อันนี้ค่ะเราสามารถ ตั้งโซฟาใหญ่ๆตรงนี้ได้เลยนะคะมาต่อถัดมาถัดมาอีกนะคะ ถัดมาอันนี้ตั้งโซฟาใหญ่ๆได้เลยนะคะ ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้จะเป็นข้างหน้าห้องนะคะ อันนี้ก็จะเป็น นี่ เตียงนอนวางตรงนี้ก็ได้ค่ะ เตียงนอนวางตรงนี้ก็ได้เนี่ยค่ะในห้อง แบบนี้เลย อันนี้หน้าห้องค่ะ หน้าห้อง นี่กำลังทากันสดๆร้อนๆนะคะ กำลังทาสีอยู่ นี่ค่ะ ทาไปแล้วนี่คือทาหนึ่งหนึ่งรอบนะคะ ถ้ารอบสองก็ยิ่งสวยกว่าเดิมนะคะค่ะ อันนี้ห้องตรงข้ามนี่เขาก็เพิ่งทาสีไปนะคะ แล้วก็จะเห็นว่าเขา เขาทาเป็นสีขาวเหมือนกันแต่ว่าไปตรงในตัดเขาทาเป็นสีฟ้านะคะ แต่ของเราไม่ทาเป็นสีฟ้าเราจะทาเป็นสีขาว เพราะว่าเราชอบสีขาวสะอาดนะคะ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งดูแล้วมันสะอาดตาแล้วดู ให้ห้องดูกว้างขึ้นแล้วก็น่าอยู่ขึ้นนะคะ ถ้าเราถ้าเราทาสี สีมืดๆไปอะไรเงี้ยมันก็จะมืดไปเนาะ ฉะนั้นเราก็ทาสีที่มันสดใสนะคะ สดใสสว่างเตรียมรับกับการที่เราได้ห้องใหม่นะคะ โอเค ถ้าสนใจ ดูห้องนะคะ หรือว่าสนใจซื้อนะคะ โทรมาด่วนๆนะคะ เบอร์ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า แปด เก้า เจ็ด แปด หนึ่ง ศูนย์นะคะ แล้วก็ช้าไม่ได้อีกแล้วนะคะ ช้าไม่ได้อีกแล้วนี่ค่ะทำเลแบบนี้นะคะ ทำเลแบบนี้แล้วก็คอนโดไม่ได้ขายเป็นหลายหลักล้านนะคะ อันนี้ขายเป็นหลักแสนนะคะ แล้วมันดียังไงนะคะ จ่ายนะคะ จ่ายหมดเร็วกว่านี่รถลูกค้านะคะ ที่ลูกค้าผ่อนรถอยู่นะคะ จ่ายหมดเร็วกว่าเพราะว่าดอกเบี้ยบ้านเนี่ยค่ะจะถูกกว่าดอกเบี้ยรถอีกนะคะ โอเค ถ้าสนใจห้องนี้นะคะ ก็รีบๆโทรมานี่ค่ะ เดี๋ยวดูให้ดูห้องน้ำอีกทีนะคะ ห้องน้ำค่ะ เราจะทาเป็นสี ทาเป็นสีชมพูแบบนี้ค่ะ นี่ชมพูแบบนี้เลยนะ สวยงามแบบแหววนะคะ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นห้องน้ำค่ะ อันนี้จะเป็นฝั่งที่เป็นอ่า นี่ค่ะ เป็นฝักบัวแล้วก็เป็นห้องน้ำ อันนี้จะเป็นไอ้ตรง สุขภัณฑ์แล้วก็ นี่ค่ะ ให้ดูแบบนี้ แบบนี้เลยนะคะ โอเค งั้นแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเรามาอัปเดตพรุ่งนี้อีกรอบหนึ่งนะคะ วันนี้วันที่สี่แล้วนะคะ วันที่สี่ก็จะเสร็จแล้วนะ <laughs> โอเค เดี๋ยวเรามาอัปเดตพรุ่งนี้อีกวันนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ